สันแวหมู่สี่ครับท่านผู้ใหญ่สมพงษ์เชื้อคำโมดครับ ท่านผู้ใหญ่ลิขิตเชื้อคนแข็งหมู่หนึ่งกกตุ่มครับ เนี่ยเรื่องบอทีนี้ ท่านผู้ใหญ่หมอลำครับท่านผู้ใหญ่พรสวรรค์ศรีสมางครับช่างตัดผมครับหมู่สิบห้าบ้าน บางไทรทองครับ เจ้าภาพครับลืมไม่ได้มือนี้ครับท่านอัชราเชื้อคมตาหมู่สองกกเฮาครับ ท่านผู้ใหญ่ บ้านโคสูงหมู่ห้าครับท่านผู้ใหญ่กึ้งระพีพันธ์แก้วสุวรรณครับ ท่านผู้ใหญ่หมู่สิบสี่ครับท่าน สิทธิชัยสุขพันธ์ครับหมู่สิบสี่บ้าน เกษตรสมบูรณ์ครับท่านผู้ใหญ่แว้นพ่วงโพสาวตลอดการครับหมู่เจ็ดครับ แจงนาครับท่านผู้ใหญ่ นวรัตน์ดีชุมแมนบุหมู่สองบ้านมะนาวผังแดงครับวันนี้เพิ่นเป็นอ่าที่ว่าเป็นบ้านเครือญาติเนาะมาหามาหาทำบุญมาหาพี่หาน้องนะครับท่านผู้ใหญ่เงินชาวดงครับหมู่หกบ้านคำมะกูดครับ ท่านสารวัตรแช่มศรีโบเทพขวัญใจมหาชนนักร้อง ครับเอาไปทวันมาเพิ่นไปเลยเพิ่นก็แนะนำเพิ่นตลอดขออนุญาตทางนี้นะครับอาจจะทีมงานเยอะหกสิบสี่ หกสิบสี่ท่านครับนายก็ จะลงแน่ไม่ลงแน่นะครับเนาะ ท่านวงชาวดงครับพลสหมู่สามนะครับนาโคกรุงครับชนพีเดอร์ท่าน สำริดยาดีครับหมู่สองกกครับพลสครับ ท่านเทิดชาวดงครับพลสหมู่สี่สันแวครับ เสือโมกท่านสิมเงินนามครับหมู่ห้าบัวสูงครับ ท่านธนากรเพชรพลอยครับหมู่หกคำกูดครับ ท่านบุญเลื่อนศรีหาตาครับสิบสองบ้านศรีทวรครับปูนครับสี่สิบหกโลครับ ท่านสารวัตรอุดมชัยแสนสุริวงศ์ครับสารวัตรกำนันตำรวจกตูมครับมีแม่นสารวัตรไงสพกตูมไหนสารวัตรกำนัน อ่าเบื้องนี่ก็เป็นปลัดกระทรวงผู้ได้แต่งตัวนะครับ ท่าน ชูชาติ
แน่ๆโน
สุขพันธ์ครับหมู่หนึ่งปกครองครับ ท่าน ระวังภัยชัยยุทัศน์ครับปกครองหมู่สามนาโกกุงครับ ท่านแก่นศักดิ์เชียร์คมตามปกครองหมู่ที่สิบสี่ครับ ธวัชชัยศรีรังครับปกครองหมู่สิบเอ็ดบ้านแก่งนางครับมันหลายเนาะหกสิบสี่คนนะครับต้องประทานโทษท่านศิลป์พ่อโคตรครับแก่งนางหมู่สิบเอ็ดครับปกครองครับ ท่านณภาพรโคสาครับปกครองหมู่ที่สิบสามแก่งนางครับ ท่านว่าที่ผอครับท่านคุณหมอแอลคุณหมอ อภิญญาพ่อสิงห์ครับสาวสวยบ้านกกตูมเฮานะครับต่อมานะครับท่านสังคม สังสีเมฆครับปกครองหมู่สิบสามครับ อันนี้สาวสวยนางแบบครับท่านรจนา โพลือชายครับหมู่สี่บ้านสันแม่ครับ ผู้ช่วยปกครองเนาะนะครับมีเรื่องไปมีเรื่องไปหาเพื่อนได้ผู้หมู่สี่ดูแลผู้ใดนะครับ ท่านแพทย์ประจำตำบลครับท่านทัศวรรณพรานเนื้อครับอยู่หมู่สามครับ อาหมู่สอง ซื้อซื้อได้บันทีนี้ณณภาพร
ประเสริฐจิต
ประเสริฐจิตนะครับปกครองหมู่สองครับเจ้าภาพเนาะอาหารแซ่บๆยอมเจ้าภาพได้มือนี้นะครับท่าน อรไทยสุรำนาจครับปกครองหมู่สี่บ้านสันแวครับ ท่านอนุชดาชาวป่าปกครองหมู่หกบ้านคามกูดครับผม ท่านทวินชาวป่าปกครองหมู่สามตำบลบ้านนาโคกุงครับ ท่านลิขิตหมอลำครับท่านลิขิตบุญทันปกครองหมู่ที่สิบหกครับ ไม่ได้น้องบุญทันแน่นอน คือโทงผมสนเนาะ ท่านยัง เชียร์คนแข่งปกครองหมู่หนึ่งบ้านกกตูมครับ ท่านจินตนาแก้วสุวรรณปกครองหมู่ห้าบ้านโคสูงครับ ลืมซุยล่ะ มินตรา เงินนามเนาะปกครองหมู่ห้าบ้านโคสูงครับ
เยอะเกิน
นั่งคุย และกับผมเทคนิคพรานเนื้อกันบ้านตะบกตูมครับผม
<laughs>
พลสโอ้ในพลส โอโอในมาไม่มาไม่นะครับสองท่านเนาะท่านวัฒนาพลกล้าครับพลสหมู่สิบสามบ้านแจงนางครับเป็นพระเอกแม่งานเนาะท่านนนทชัยอันนนทชัยอายวันปกครองหมู่เจ็ดแจ้งนางครับ นะครับเมื่อนี้มีแม่นว่ามาคุกมาตีได้มาดูแลมาเบิ่งมาให้กำลังใจเนาะแต่เฮานะครับก็
นายอำเภอมานะคะสาธุ
ท่านพิธีกรหลักเชิญครับ
ขอบพระคุณทุกหน่วยงานนะคะที่เข้ามาดูแลชาวบ้านของเรานะคะ
ผมกับท่านกำนันยังหลงนะให้ผมแนะนำผมคนแนะนำบ่ได้นะครับ <laughs> อาจจะหลงกว่าท่านกำนันอีกเยอะนะครับอ่ะลำดับต่อไปนะครับเพื่อการเสียเวลานะครับผมขอเรียนเชิญนะครับท่านเจ้าภาพหลักวันนี้นะครับท่านผู้ใหญ่และพิพันธ์นะครับอ่า ท่านผู้ใหญ่ยังก็อัชราเชื้อคมตานั่นยังหลงอัชราเชื้อคมตานะครับมื้อนี้เพิ่นเป็นเจ้าบ้านเนาะกล่าวขอบคุณท่านนายอำเภอแล้วก็กล่าวแสดงความ รู้สึกกับพี่น้องนะครับลำดับต่อไปครับ
ค่ะกา เรียนท่านนายอำเภอนะคะค่ะกานมัสการ
พระอาจารย์บุญมา
พระคุณเจ้านะคะ ค่ะกา ทีมงาน ปกครองของเราทุกคนนะคะทุกหมู่บ้านค่ะ กากาสวัสดีพี่น้องบ้านเฮานะคะ กามื้อนี้นะคะ กาเป็นบุญประจำปีพี่น้องบ้านเฮานะคะกา ขอขอบคุณพี่น้องบ้านเฮานะคะกาด้วยความร่วมมือร่วม แรงร่วมใจของพี่น้องบ้านเฮานะคะก็ ก็ให้เกิดบุญประจำปีขึ้นในมื้อนี้นะคะกาวัตถุประสงค์นะคะที่เฮ็ดบุญประจำปีขึ้นในมื้อนี้นะคะกาเพื่อ เพื่อที่ละบูรณาการซ่อมแซมวัดของเฮานะคะที่ชำรุผุพังนะคะค่ะ ค่ะค่ะ ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องบ้านเฮาผู้คนนะคะ อ่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ ค่ะ
ขอบคุณ
ค่ะ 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 กับพี่น้องบ้านเฮานะคะก็รู้สึกเป็นความยินดีนะคะและดีเจอเป็นอย่างยิ่งนะคะ
ที่นายอำเภอออกมา
ที่ท่านนายอำเภอนะคะค่ะมาเป็นกำลัง